ดีจ้า วันนี้เคียจะผัด กะเพราหมูสามชั้นใส่หน่อไม้ดอง ลองทำดู ยังไม่เคยผัดแต่ว่าจะลองดู หน่อไม้ดองดองเอง หน่อไม้ดองก็ต้ม ต้มแล้วก็ล้างสองสามน้ำให้มันหายเหม็นเปรี้ยว แล้วก็ตำพริกกระเทียม ใช้พริกแห้ง มันหอมดี มันไม่เหม็นเขียว ใบกะเพราหมูสามชั้น ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย ซอสน้ำมันหอย น้ำตาลทราย รสดีหน่อยหนึ่ง แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียว มาผัดกันเลย ตั้งกระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป หน่อยเดียวก็พอ พริก กระเทียม ใส่ลงไปเลย หอมฉุน หมูสามชั้นใส่ลงไป หอมแล้ว ใส่หน่อไม้ดองลงไป ใช่ ฉุนว่ะ เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง ว้าย ฉุนมาก เสร็จแล้ว ใบกะเพราลงไป โรยลงไปเลย โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วจ้า ผัดกะเพราหมูสามชั้น ใส่หน่อไม้ดอง แก้ม ยอดกระถิน แล้วก็ยอดสะเดาอินเดีย ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เคลียร์ด้วยนะคะ มากินด้วยกันเลยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย